United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆมาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดียโก้ ดาโลกล่าวถึงนักเตะใหม่ที่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี นอกจากพวกเขาจะเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังนิสัยดีทำให้เราเข้ากันได้ง่ายขึ้น เพราะพวกเขาเป็นคน nice มุ่งมั่นตั้งใจ ขยันทำงานหนัก ซึ่งเป็นมาตรฐานของทีม จึงเป็นการเข้ากันได้อย่างลงตัว ถือว่า perfect สำหรับทีม ส่วนลุคชอได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทั้งเมสันเมาท์และอังเดรโอนาน่าเซ็นสัญญากับทีมก่อนเปิดฤดูกาล พวกเขาทำได้ดีมากๆ และมีโอกาสได้มาร่วมซ้อมในช่วง pre-season ทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีม มีเวลาปรับตัวกันมากขึ้นอีกนิด ผมเชื่อว่านักเตะใหม่แต่ละคนจะมาช่วยเสริมทีมได้ดี และต่างคนต่างก็เคยมีประสบการณ์ การคว้าแชมป์กับต้นสังกัดเก่ามาแล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ การที่พวกเขาเข้ามาช่วยสร้าง balance ให้กับทีม Stretty News ได้รายงานว่ามีแนวโน้มสูงที่สกอตต์แม็กโทมิเน่จะไม่ได้ย้ายทีมในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าราคาประเมินของเขาอยู่ที่ 40-45 ล้านปอนด์หลังจากปฏิเสธข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อขุนค้อนเบนเข็มไปหาเจมส์วอร์ดพราวส์แล้วก็คงไม่กลับมายื่นข้อเสนอใหม่กับแม็กโทมิเน่อีก ในขณะที่ทีมอื่นๆ ก็ยังไม่ได้แสดงความสนใจถึงขั้นยื่นข้อเสนอในขณะนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าดอนนี่ ฟานเดอร์เบกยังเจรจากับหลายทีม ส่วนอาจากอัมสเตอร์ดัมให้ความสนใจ แต่ยังไม่มีการคุยกันอย่างจริงจัง และยังไม่มีอะไรคืบหน้า ส่วนเรอัลโซเซดัดยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงอันใด อาลันนิกสันนักข่าวของเดอะซันได้รายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดมีโอกาสจะถอยจากการซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมทีม เพราะไม่สามารถเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับแม็กไกวร์ให้ลงตัวได้ และตอนนี้เวสต์แฮมเริ่มติดต่อหาโอดิลอน คอสซอนนูกองหลังของเลเวอร์คูเซ่นแทนแล้ว ซึ่งทางแม็กไกวร์ก็พร้อมสู้กับแมนยูไนเต็ดต่อไป ฟอร์เลียน แพลตเทนเบิร์กนักข่าวของบลินได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงสัญญาต่างๆกับบองชแมนปาวาโดยวาจาเรียบร้อยแล้ว แต่ไบเยิร์นมิวนิกได้ปฏิเสธข้อเสนอแรกที่ยื่นซื้อไป ลุคชอต้องการให้ไปถึงตำแหน่งแชมป์ในทุกรายการแข่งขันที่มีส่วนร่วม โดยเขาได้กล่าวว่าผมเองตั้งความหวังเอาไว้สูงมาก ถ้ามองไปที่ฤดูกาลนี้ ผมคิดว่ามันเป็นซีซั่นที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกคน ผมอยากมีซีซั่นที่ดี แต่แน่นอนว่าผมต้องการ make sure ให้แมนยูไนเต็ดมีซีซั่นที่ดีด้วย ผมคิดว่าเรื่องนั้นคือการคว้าถ้วยรางวัล ผมคิดว่าเป้าหมายของผมในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้สำหรับพวกเราคือ การคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกคนต่างมีความทะเยอทะยานที่จะคว้าแชมป์ เรื่องนี้ไม่ใช่ความลับ ความทะเยอทะยานจำเป็นต้องสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราเชื่อมั่นว่าเราสามารถคว้า trophy ทุกใบที่เรามีส่วนร่วม มันขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะออกไปลงสนาม และแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานนั้น โชว์ให้เห็นถึงคุณภาพที่ผมคิดว่าทีมมีอยู่ เพื่อที่จะคว้าถ้วยรางวัล เราต้องทำแบบนั้น ปิดท้ายที่เรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับแมนยูเรา แต่เป็นสถิติพรีเมียร์ลีกก็ here we go แล้ว จากฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าเชลซีตกลงดีลของไคเซโดได้ที่ราคา 115 ล้านปอนด์โดยจะเซ็นสัญญากัน 8 ปี บวกออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี จบมหากาพย์สักที และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ